คำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนนามมีหลายชนิด แต่ที่เราเรียนนี้ คือบุรุษสรรพนามหมายถึงสรรพนามที่ใช้ในการสนทนา มี3ชนิด ได้แก่ สรรพนามบุรุษที่1แทนผู้พูด สรรพนามบุรุษที่2แทนผู้ฟัง สรรพนามบุรุษที่3ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง ไปดูการสนทนาระหว่างครูกับนักเรียน
นักเรียนทราบไหมครับว่าคนตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีคือใคร
พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ครับ
แล้วพระองค์มีพระราชโอรสพระนามว่าอะไรรู้ไหม
พระองค์เป็นสรรพนามแทนผู้ที่กล่าวถึงคือพ่อขุนศรีอินทราทิต
พ่อขุนรามคำแหงครับผม
แล้วเธอทราบไหมว่าพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพ่อขุนรามคำแหงนี่คืออะไร
เธอคือคำสรรพนามที่ครูเรียกแทนผู้ฟังก็คือนักเรียน
ทรงประดิษฐ์อักษรไทยครับ
เมื่อเข้าใจคำสรรพนามดีแล้วนะคะ ก็ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 61 นะคะ พร้อมกับเฉลยเลย